แม่น้ำคงคา พลังศรัทธาต่อ ประชาชนพลังศรัทธาต่อ เทพเจ้า พลังศรัทธาต่อชีวิต ชีวิตของมนุษย์ที่เกิดมาก็มีแม่ที่ดี เป็นแม่ผู้มีน้ำใจ เป็นแม่ผู้ให้สิ่งดีๆต่อลูก ฉะนั้นแม่น้ำคงคาก็คือเป็นสายใหญ่แห่งชีวิต เมื่อเรามีชีวิตที่เกิดมาแล้วได้รับสิ่งดีต่อแม่ เราก็มาตอบแทนแม่ ประชาชนทั้งหลายก็มาตอบแทน มาบูชาสักการะ ต่อแม่น้ำคงคา โดยการมีการดอกไม้มาบูชา การบูชาดอก การบูชาพระแม่คงคาใช้ดอกกุหลาบ เป็นดอกไม้แห่งความรัก ฉะนั้นพาราณสีนั้นก็มีความสวยงาม มีพลัง เมืองเก่าเมืองแก่ เป็นเมืองที่มีอารยธรรมที่สมบูรณ์ ที่เมืองพาราณสี เมืองพาราณสีนั้นถือว่าเป็นสถานที่สำคัญต่อเทพเจ้า เป็นสำคัญสถานที่ต่อพระพุทธศาสนา แม้แต่ในพระไตรปิฎกก็ได้กล่าวไว้ว่าพระโพธิสัตว์ก็ได้มาสร้างบารมีเป็นวานร เป็นนกยูงทอง มาเป็นกวางทอง มาเป็นสุวรรณสาม มาเป็นเตมีใบ มากมายที่พระโพธิสัตว์ได้มาสร้างบารมีที่เมืองพาราณสีนี้ และก็เมืองพาราณสีนี้ก็จะมีพระศรีอริยเมตไตรมาเกิด เรียกว่าเมืองเกตุมวดี แล้วก็จะได้ตรัสรู้ที่พุทธคยาหลังจากภัทรกัปนี้ ดังนั้นก็ถือว่าเมืองพาราณสีนั้นก็เป็น เป็นที่บำเพ็ญโพธิญาณของพระพุทธเจ้า แล้วก็เป็นอารยธรรมของฮินดูที่ยิ่งใหญ่ นั้นเราไปดูไปเห็นให้เข้าใจ ก็ประชาชนเขาก็จะได้มาตอบแทนพระแม่คงคา ถ้ายิ่งเราไปในวันฉัตรบูชาก็จะมีประชาชนมากมาย ประชาชนก็จะนำกล้วย นำอ้อย นำขนมต่างๆมาบูชา ฉัตรบูชาก็บูชาธาตุทั้งสี่ คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ อันนั้นเราก็พยายามศึกษาให้เข้าใจในสิ่งเหล่านี้ เราก็จะได้รู้ว่าเขาทำอะไร จึงมีชีวิตที่เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจหลักของการเป็นอยู่ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ